สวัสดีครับ ผมธนกรโถดีจาก thailandkit.com นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Android Box นะครับ ในท้องตลาดนะครับ ก็มีอยู่ 2 ยี่ห้อนะครับ ที่ผ่านการ Certificate จาก Netflix นะครับ ที่สามารถปล่อยสัญญาณภาพแบบ HD หรือ 4K ได้นะครับ ในราคาไม่เกิน 2,000 ก็มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ Xiaomi Mi Box S นะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็มาแรงมากพอสมควรนะครับ แล้วก็ราคาก็ใกล้เคียงกันแต่สเปคดีกว่านะครับ ก็คือยี่ห้อ Mecool ตัวนี้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มานะครับ จริงๆ อยากจะใช้ Mi Box นะครับ แต่สเปคตัวนี้ดีกว่า เปลี่ยนใจมาใช้ตัวนี้ดีกว่าครับ วันนี้ผมจะมา unbox นะครับ แล้วก็ ลอง test กับทีวี 4K ที่บ้านนะครับ พร้อมกับต่อกับระบบ Home Theater นะครับ ว่าจะให้เสียงออกมายังไงนะครับ ก็คอยติดตามชมนะครับ โอเคเข้ามาดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ก็จะเป็นกล่องสีฟ้านะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะเป็นสีขาวทั้งตัว Android Box แล้วก็รีโมทนะครับ โอเค ไม่เสียเวลานะครับ เราก็เปิดกล่องดูนะครับ ก็จะเห็นคู่มือมาก่อนนะครับ แล้วก็ใบอะไรประมาณพวกนี้นะครับ เหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ มาดูตัว Mecool นะครับ อยู่ในถุงพลาสติกนะครับ มาดูช่องต่างๆนะครับ ก็ทำออกมาค่อนข้างจะ เรียบหรูดูดีนะครับ ในด้านนี้ก็จะมีเสียบการ์ดได้นะครับ ตัวนี้เป็น USB 3 นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็น USB 2 ด้านหลังก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตรงช่องต่อ 12 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ DC ตัวนี้มีพอร์ต LAN ให้ด้วยนะครับ เป็น LAN 100 เมกนะครับ มีขั้วต่อ HDMI นะครับ ช่องต่อ มี AV out นะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือมีช่อง Optical out นะครับ ซึ่งตัวนี้ Xiaomi Mi Box S ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็มี Infrared ให้ด้วยนะครับ IR นะครับ ก็กล่องมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ส่วนด้านล่างก็ บอกว่าเป็น Dolby Audio นะครับ ต่อไปมาดูข้างในนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ คิดว่าน่าจะมีสาย HDMI แถมมาให้นะครับ โอเค HDMI มาเส้นหนึ่งนะครับ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ขนาด 1 แอมป์นะครับ ก็อะแดปเตอร์ก็ทำออกมาดู โอเคนะครับ ไปมาดูรีโมทนะครับ ดูซิว่าเขาแถมถ่านมาให้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ไม่ได้แถมถ่านมาให้นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน 1.5 โวลต์นะครับ 3A จำนวน 2 ก้อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหาถ่านใส่นะครับ มาดูปุ่มนะครับ ตัวปุ่มก็เหมือนทีวีทั่วไปนะครับ ตัวนี้มี Google Assistant ด้วยนะครับ สั่งงานด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ตรงปุ่มด้านล่างก็จะมี Netflix นะครับ YouTube Prime Video ของ Amazon นะครับ และมีปุ่ม Google Play นะครับ ก็เป็นรีโมทดูน่ารักนะครับ หน้าตาก็คล้ายๆกับของยี่ห้อ Xiaomi เหมือนกันนะครับสำหรับรีโมทนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราจะลองทดสอบกับ TV 4K นะครับ แล้วก็ต่อกับตัว Home Theater นะครับ กับตัว Receiver Onkyo นะครับแล้วลองดูว่ามันสามารถถอดรหัสเสียงอะไรได้บ้างนะครับ ก็ขอติดตามชมนะครับ ต่อไปเรามา setup กับทีวีและก็ตัว Receiver Onkyo กันนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมาที่ตัว 12 โวลต์นะครับ ช่องต่อ 12 โวลต์ 1 แอมป์ ส่วนตัวนี้ก็เป็น HDMI นะครับ ต่อไปเข้าทีวีนะครับ ตัวนี้ผมใช้ทีวี Curve นะครับของ Samsung นะครับ ตัวนี้สามารถรองรับ 4K ได้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันที่ผมใช้เล่นดูหนังนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ HiMedia นะครับ ตัวนี้ซื้อมานานแล้วนะครับ ก็ที่ชอบตอนนั้นก็คือตัวนี้สามารถเล่นตัว 3D ได้นะครับ เมื่อก่อนนิยมมากนะครับ แต่ทีวีรุ่นนี้ไม่ได้เป็น 3D นะครับ จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมจะดึงสายตัว Optical นะครับ ที่เสียบอยู่กับเครื่องเล่นหนังตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบกับตรง Mecool นะครับ ตัว Optical นี้ก็จะลิงก์ไปที่ตัว Receiver นะครับ Receiver ที่ผมใช้ก็คือ Onkyo นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่สามารถ support 7.1 Channel นะครับ มาดูระบบเสียงนะครับ ระบบเสียงก็ค่อนข้างจะเก่านะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมานานแล้วนะครับ นานมากทีเดียวนะครับ น่าจะเป็น 10 ปีนะครับ ตัวนี้ support Dolby Digital นะครับ DTS ประมาณนี้นะครับ ส่วน Dolby Atmos หรือ Dolby Vision ก็คง แต่ตัวนี้ไม่ต้องหวังนะครับ เพราะว่าตัวนี้เครื่องนี้มันนานแล้วนะครับ ก็ส่วนลำโพงก็แบบนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวา ส่วนด้าน หลังนะครับ ตัวนี้เป็น 7.1 ตัวนี้ด้านหลังนะครับ ปกติผมจะวางลำโพงด้านข้าง อยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ ไม่ได้ใช้งานก็เก็บไปแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเสียบ เข้าไปในรูนี้นะครับ เป็น Optical Out นะครับ ก็ ใส่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เสียบ Optical Out แล้วนะครับ ไปที่ ตัว Receiver Onkyo นะครับ ต่อไปก็ใส่ฐานนะครับ 3A 2 ก้อนนะครับ พอใส่เข้าไปสิ่งที่เห็นนะครับ ก็คือมันมีการกระพริบตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ลองเปิดดูนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ อย่างแรกเปิดทีวีก่อนดีกว่า จริงๆทีวีของผมจะ มี Netflix อยู่แล้วนะครับ แต่เบิร์นมีทีวีเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะไม่มี Netflix แถมมากับเครื่องนะครับ จำเป็นที่จะต้องใช้กล่อง Mecool ตัวนี้นะครับ ไปช่วยนะครับ เพื่อให้สามารถดู Netflix ได้นะครับ มันจะขึ้น คำว่า TV Box ที่ ตัวทีวีนะครับ แบบนี้นะครับ รีโมทมันก็ยังมีการกระพริบไฟสีเขียวตรงนี้นะครับ โอเค มันน่าจะพยายามลิงก์กับตัว Mecool นะครับ โอเค เดี๋ยวผม set up ภาษาก่อนนะครับ ก็กดภาษาไทยนะครับ ต้องการตั้งค่าทีวีด้วยโทรศัพท์ Android อย่างรวดเร็วหรือเปล่านะครับ ก็คงต้องข้ามไปนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้ Android นะครับ ต่อไปก็เลือกเครือข่าย Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องที่สามารถรับสัญญาณได้ทั้ง แบบ 2.4 และ 5G นะครับ ก็ใช้ 2.4 จิกก็พอนะครับ ก็ใส่รหัสนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปเลย ก็จะมีการเชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi ที่บ้านของเรานะครับ ตอนนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับโปรดรอสักครู่นะครับ ก็ต้องลงชื่อเข้าใช้ Google นะครับ โอเคครับ หลังจากเราได้ ใส่ User Password ให้กับ Netflix นะครับ ก็ต้องมีการตั้งค่านิดหนึ่งนะครับสำหรับ ระบบเสียง ที่จะต่อไปให้กับ Receiver นะครับ ตัวนี้ก็ให้เข้ามาส่วนของการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ ค่ากำหนดอุปกรณ์นะครับ หลังจากนั้นก็ไปเลือกที่เสียง แล้วก็ให้เลือกตรงที่เลือกรูปแบบนะครับ ปกติมันจะเป็น default ที่ไม่มีนะครับ ไม่ใช้เสียง surround ก็เข้าไปนะครับ ก็เลื่อนจากไม่มีนะครับ ไปที่อัตโนมัตินะครับ ใช้รูปแบบที่อุปกรณ์แจ้งว่ารองรับนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็กดกลับไปนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไป เปิด Netflix นะครับ ลองดูหนังสักเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองเรื่อง ตัวนี้ผม ค้นหาแบบ 4K นะครับ เพื่อจะ ดูว่าตัวนี้ ให้สัญญาณภาพแบบ 4K หรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับให้มาดูที่ด้านบนนะครับ Ultra HD 4K นะครับ ก็สรุปว่าตัวนี้ให้สัญญาณภาพออกมาเป็น 4K นะครับ ตัวนี้ก็ต้องดูว่า Netflix เราสมัครแบบไหนนะครับ ถ้าเราสมัครแบบดีที่สุดนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเขาเรียกพรีเมียมหรือเปล่านะครับ ที่จ่ายเดือนละ 400 กว่าบาทนะครับ มันก็ให้สัญญาณภาพของหนังนะครับ ให้มาที่ 4K นะครับ แต่ก็เป็นบางเรื่องนะครับ บางเรื่องก็ไม่ถึง 4K นะครับ อาจจะแค่ Full HD นะครับ แต่ถ้าใครสมัครแบบ พรีเมียมก็ถ้าหนังเป็น 4K เราก็จะรับชมได้เป็นแบบ 4K นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นกับทีวีเราด้วยนะครับ ถ้าทีวีเรา ไม่รองรับ 4K ก็ไม่ควรจะสมัครแบบพรีเมียมนะครับ ก็แบบปกติก็พอนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูระบบเสียงนะครับ ก็จะเปิดเรื่อง Outside the Wire นะครับ
ไปได้ไหม ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเรายิงคุ้มกันให้โกเมสไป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  เลย ไปเถอะยิงคุ้มกัน ไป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 
มาดูที่ตัว receiver นะครับ ก็จะขึ้น สัญลักษณ์ DTS นะครับ
ผู้คลาสซี่แต่ไปหมด
รอเตอร์สเน็กเร็วเข้าของการคุ้มกัน เอาละยิงถล่มไปที่ตัวอาคาร จ้า เข้าไปถึงตัวเขามันไกลไป ขอย้ำนะฉันจะไม่ทิ้งเธอให้ตายอยู่ที่นี่เร็วเข้า
ก็เป็นกล่องที่คุ้มค่านะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาดูใน Lazada นะครับ ได้คุณภาพประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ